สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP เนาะ ประจำวันที่ 30 เมษายน ปี 66 นะคะ คำเตือน ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 6 กับ 9 50 51 52 56 58 80 81 82 85 86 จับคู่ก็ 58 85 69 96 98 89 นะ 5995 ถ้าจะจับเลขคู่ก็ 680 682 684 688 591 593 597 599 นะคะ หรือจะ 951 953 957 959 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคี V 4 กับ 7 5 กับ 8 40 41 42 45 47 48 80 81 82 84 85 87 742 584 157 781 จับคู่ก็ 4774 5885 5775 4884 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ 5 กับ 8 มาเหมือนกันเนอะต่างกัน 4 กับ 7 6 กับ 9 เนาะ 647 947 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ อย่าลืมเราสามัคคีกับสามัคคีวีเด้อเฉพาะกิจกับ VIP ถ้าไม่สลับกันออกนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ